เออก็คือว่า
อะไร
อะไร
ทำไมเนี่ย
โทรแจ้งตำรวจเลยเขาจะเอาไงจะเอาไง
เอาไง
เออ
ใจเย็นใจเย็น
นี่รถบอลไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
แล้วไปไหนอ่ะ
เขาเอารถผมไปเข็นของเฮ้ยแล้วแกล้งแกล้งพี่มอสยัง
อ๋อ ยังก็มานิวเดย์ก่อนเลยเนี่ย
ยังนิวเดย์ช่องแรก
เอาเอาไหม
แกล้งแกล้งตัวเองมาแล้ว
เอาเลย
แกล้งพี่มอสด้วยเอาแบบนี้เลย
เอาเลยเหรอ เฮ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ยเจ๋งว่ะ
มอส แมมมอสฟังไว้นะครับ นี่นะนิวเดย์นะ
ผมไม่รู้นะครับผมไม่รู้นะครับ
นิวเดย์นิวเดย์ต้นคิดนะครับ
นิวเดย์บอกให้แกล้งนะ
อ่ะพี่มอสมา
เฮ้ยผมอยากให้แกล้งพี่มอสหน่อย
แกล้งไงอ่ะ
เออเดี๋ยวเขาเอารถผมมา
เอาไงเดี๋ยว
เดี๋ยวเขาจะมานั่งเดี๋ยวเขาจะมากินข้าวที่นี่แหละ
อ่า
เออ
แกล้งแกล้งแบบนี้เลยเนาะ
แบบนี้เลยแต่ว่า
เอาแบบนี้เลย
อืม
เออ
เอาไงอ่ะ
อันนี้ทำไงดี
เล่นให้
ถ้าถ้าถ้าซ้ำตรงนี้มันก็ซ้ำกันเลยนะ
ซ้ำ
เออ
มันต้องเล่นให้ใหญ่ก่อน
ไม่เป็นไรเล่นให้ใหญ่กว่าเดิม
ช่องนี้จะเอาให้หนักไง
แกล้งจับตูดเลย
อุ้ย หมอต่อยตั้มทำไงอะ
ไม่ใช่ให้พี่เป็นคนจับ
อะไร จะไปแกล้งจับตูดพี่แนนซะ
อ๋อ
จับตูดใครจับตูดแนน
แล้ว เดี๋ยวพี่มอสก็ต่อยเอาหรอก
โอ้เออ
ต่อยเอาทำไงอะ
ไม่ใช่
เอางี้ไม่ไม่ไม่แกล้งจับจับตูดแนนใช่ป่ะแล้วให้เต้ยแบบโมโหต่อยต่อยต่อย
อ่า
อ๋อเจ้าบ้านเจ้าบ้านนั่นเองอ๋อ
นี่เลยเออ ต่อยมีเรื่องกันเลย
ไม่คือประเด็นคือคิดแผนตรงนี้สดๆเลย
เอากินตรงนี้เลย
อย่างนี้เลย
เอาได้นะได้นะให้ผมแบบไวๆใช่ปะ
เออ
เออวายเลยต่อยเลย
แล้วพี่แอมได้พี่แอมได้บอกไหมว่าจะมาเนี่ย
ไม่ได้บอกเขาว่าวันนี้ทำบุญบ้านไงเซอร์ไพรส์
เอาแจ๋วแจ๋ว
เขาไม่ได้ทำบุญบ้านก็ไม่ได้บอกแนนเลยว่าบอกว่าไม่ว่าง
งั้น งั้นเอางี้เดี๋ยวพี่อ่ะเป็นแบบถ่ายรูปใช่ไหมเดี๋ยวให้พี่ไปขอถ่ายรูปนะ
เออแบบนี้เลยนะ
แล้วเออแล้วให้พี่อันแบบจับจับตูดอย่างเงี้ยแล้วแบบ
เออพี่เลย
อ่า
อ๋อ
เดี๋ยวผมจะช่วยกันใส่ร้าย
อ่าอ่า
เล่นใหญ่
เล่นใหญ่แยะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอสจะใส่ป่ะ
เออ เดี๋ยวผมห้ามให้
เอา เอาไม่เอาไม่ทันแล้ว
แต่ แต่ในคลิปผมจะเป็นคนแบบว่า เป็นคนหาเรื่องพี่ละกัน
เออ
อ่า
เพื่อแบบเตรียมไปแล้ว
อย่าทุกคนอย่าดราม่าครับนี่เตรียมกันแล้วนะ
เออ
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
นี่เตรียมกันแล้วนะ
เตรียมมาแล้ว
อย่าดราม่านะครับ
อ่าได้ได้ได้สนุกว่ะแค่คิดก็สนุกละ
เออ
งั้นงั้นเดี๋ยวพี่กลับไปรอที่บ้านก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะส่งซิกมาเดี๋ยวให้พี่อันมาก่อนก็ได้
อ่ะ ได้ กันอยู่นี่เลย
เออให้พี่อันอยู่นี่แล้วก็ให้พี่ตั้มแบบกลับไปให้อาหารหมาอะไรเงี้
อ๋อ
เออ
ยอ้าวแจ๋ว
อ๋อ โอเค
ได้
ไม่ไม่คือเราเตรียมกันเนี่ยพี่มอสมาพอดี สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Channel New Day นะคะตอนนี้นะคะคือกล้องอ่ะวันใหม่อ่ะซ่อนอยู่นะคะก็เลยใช้ไมค์ไวเลสอ่ะเชื่อมออกมาไกลนะคะไม่รู้ว่าจะเห็นเก็บหมดหรือเปล่านะคะ
เฮ้ย
เปิดคลิปก่อนแป๊บนึง
เป็นอะไร คุณไม่ได้เก็บเสียงเลยโอ้อะโอ้อะ
เออคือวันนี้หนูจะมีแผนมาแกล้งพี่เต้ย
อ่า
โดยการที่หนูอ่ะเออไปเห็นคลิป TikTok คลิปหนึ่งที่แบบว่าเขาเล่นกันโดยที่ให้มีท่าอะไรแล้วก็เอาผู้หญิงขึ้นไปเอาขาพาดเนี่ยเออ
อ๋อผ้าตรงเนี้ยข้างบนเนี่ยนะ
ใช่และทีเนี้ยหนูอ่ะจะเอาพวกน้ำปลาพวกอะไรเงี้ยใส่ตรงเป้าหนู
อืม
เฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่ตอนนี้เออก็คือว่า
ได้เลย เดี๋ยว
หยุดกล้องก่อนผมไม่ส่งเลยมือจัง
สั่งอะไรไปป่ะพี่แนนสั่งอะไร
เสื้อผ้าแล้วปะ
สั่ง ของพี่
หรอ
แนนสั่งเหรอ
กางเกงร้านนั้น
อืมสองตัว
มันคืออะไรอ่ะ
อะไร
ครีม
สบู่หนูเธอเธอเวลาคนมาส่งของเธอชอบถามตลอดเลย
เอ้าคุณจะรู้แม่งเรื่องของใครนักหนา
สั่งเก่งจัง
เรียบร้อยค่ะ
อันนี้ใช่พี่วันใหม่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับ
ถ่ายรูป
อืม
เฮ้ยรู้ยังไง
เนี่ยเอฟ ซี นะมันเป็น เอฟ ซี นะ
มาถ่ายรูปพี่เต้ยด้วยไหม
เออรู้หน่อย
ได้ได้ได้
เด็ดผมยัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับนักคิวแก้เต้ยวะ
เด็ดผมยัง
เออ
อืม
ครับ ถ่ายทีละคนหรือไง
เซลฟี่เลยก็ได้ครับ
เออ
เขาก็ลืมหน้าอะไรนะลืมเลย
เออต้องเขาลืมขึ้นหน้าแหละ
เขาดังนะ
เออเขาดังนะ
เอ้ย
อืมพูดไม่เพราะแล้วนะ เฮ้ยนั่งนมออก
เออมันอะไรก็ไม่รู้นั่งตัว
เออ
อันนี้ลูกสาวชอบมาก
เหนื่อยใจมัน
ไม่อาย
เลย
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับพี่พี่แนนพี่แนนมอส
ใช่ค่ะพี่แน น พี่ขอถ่ายรูปด้วย
รู้จักเหรอ
รู้จัก
โอ้โห
โอ้ดูรถดูรถขนาดนี้
ถ้ารู้จักนิวเดย์แล้วไม่รู้จักเดอะมอส
ไม่รู้จะพูดยังไงเลย
ไม่ใช่แล้ว โอ้ ของดึงเนาะ เออ
ทำไมวันนี้ส่งส่งดึกจังอ่ะ
ส่งแทนเขาครับพี่
อ๋อ สู้ๆครับ
จะโดนจนได้อยู่แล้วเนี่ย
เห็นมันมืดไม่มืดอ่ะ
ได้อยู่นี่ไงถ่ายไง
ฮะ
อันมุม
เออต้องอยู่ฝั่ง
หันมุม
อ่า
เออ
เอานิ้วนี้ถ่ายหน่อยดิ
อ่า
ได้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 
เดี๋ยวพี่จ่ายให้
อ่ะ
เอาตรงกลางเลยครับ
ยิ้มนะ โอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ได้ไหม
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ถ่ายรูปเอารูปเดี่ยวเปล่า
รูปรูปคู่ไหมทีละคน
รูปเออให้เขาสิเขาอุตส่าห์ส่งของอ่ะ
เด็กกับตาวัน
พี่
เออ
พี่
ทำไมใจร้าย
อ๋อถ่ายกับรถ
อ๋อถ่ายกับรถ
จังอ่ะ
โอ้โห เอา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 
บอลนะ
เอา
เอาทางนู้นดีกว่าปะแสงมันไม่สวย
เต้ยอยู่ตรงนู้นไง
นี่ก็อยู่
ไหนเขาจะถ่ายกับรถ
เออ
จะถ่ายกับรถเหรอ
เออ นี่
ทำไมดุจังอะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองโอเคครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่บอลด้วยเลย
ครับสวัสดีพี่มอสด้วย
เอาเลยครับผม
เอากับรถปะ
ฮะ
ขับรถไหม
อ๋อตรงนี้
ตรงนี้อ่า
กินข้าวเด้อ
จันบอบลบดิ
นึกว่าจะถ่ายผมเนาะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคครับผม
ครับผม
ถ่ายรวมปะ เอามา
คนยัดเยียดให้เขาอ่ะ
คุ้มเลยว่ะ
เขาอยากถ่ายอะไร
แล้วก็สั่นแล้วก็สั่นสั่น
พี่
สงสารเขาอะ
สั่นแบบกลัว
เขาอ่ะเขาอาจจะจะอยากกลับแล้วอ่ะแต่มัน
ก็สงสารเขาอะ
ไอ้ดักมาถ่ายครับเอาให้เอาให้คุ้มเลย
เอาไหนๆก็เอาเอาให้หนำใจ ครับผมครับ
ก็ถ่ายเปิดได้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะมันถ่าย เอาวันนั้นวันนั้นไปยืนผู้หญิง
สองสามไปอย่างหล่ออ้าวหนึ่งสองสาม
อืม
พี่อัน
อะไร
จับตูดหนูทำไมเนี่ย
เอาไม่ได้จับอะไรอ่ะ
อะไร
ดูรูปได้ปะพี่อันไม่จับตูดเฉยเลย
เอาไม่ได้จับหมอแต่ดิ
อะไรนะไม่ได้จับ มอส
อะไร
เออ
มอสใช่ตัวนั้นเหรอ
มันไม่ได้จับ
เฮ้ยแต่ไม่ใช่มือพี่อันมือพี่อันอยู่ข้างหน้า
ผมไปก่อนนะครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เธอ
อะไร
เออเขาจับตูดเลยเออเขาไพ่หลังอ่ะ
เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยในรูปมันจับตูดมีอะไรมีอะไรไม่ไม่มีอะไร
ไม่ได้ทำ
มีอะไร
เอ้ย
ไม่แล้วจับตูดทำไม
เฮ้ยมันจะดูรูปไม่เฉย
ก็เนี่ย
แต่มือพี่อยู่ข้างหน้า
ผมไม่ได้จับครับ
ไม่
เขาอยู่ข้างหน้าหมดแล้วมืออยู่ข้างหลังเฮ้ยอะไรยังไง
จับครับพี่
หนูเห็นหนูเห็น
แล้วต้องการอะไรจะเปิดปิดหน้าปิดตาเปิดหน้าดิ
พี่อันเปล่า
ไม่ได้จับยัง
เอาดีนะอย่างนี้ไม่ได้อย่างเงี้ย
ไม่หนู
นะพี่แนน
ก็มันมีคนบีบบีบอย่างเงี้ยสองรอบอ่ะ
ผมไม่ได้ทำนะพี่
ก็เนี่ยมือเนี่ยมือเขาอยู่ข้างหน้าหมดอ่ะ
ไม่ได้ทำจริง
เขาจะเอาไงจะเอาไง
เออ
เอาไง ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
เยี่ยแม่ง
เธอพอ
ดูดิ
แจ้งตำรวจดิ
เออ
เดี๋ยวมึงค่อยไปนะมึงรออยู่นี่นะ
ค่อยไปค่อยไป
แจ้งตำรวจ
มอนหรือเปล่าเอาดี
มองไม่ได้จับ
ไม่หนูหนูเห็นหนูเห็น
ท่าไม่ดีตั้งแต่ทีแรกแล้วมา
มาทำมาทำอยู่นี้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
หนูเห็น
ผมไม่ได้ทำจริงนะ
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวโทรแจ้งตำรวจเลย
ผมไม่ได้ทำ
มันไม่ใช่แล้ว
ไหนโทร
ไม่ถ้าทำทำก็บอกมา
เออไม่มันบ้านบ้านผม
ผมไม่ได้ทำจริงนะพี่แนนผมไม่ได้ทำจริง
แล้วมืออยู่ข้างหลังเนี่ย
ไม่รู้มือ
อย่าอย่าอย่าพูด
เออ
ไม่ต้อง
เปิดหน้าดิฮัลโหลค่ะตำรวจ
อยากไปนี้ไม่หนีกลับ
ฮะทำมากี่คนแล้ว
ผมไม่ได้ทำจริงครับ
เอาดีๆใจเย็น
มองมันก็รู้
โอ้โหพี่แนนเรามาจับตูด
มอสมัน
ดูดิหลักฐานก็มี
ๆพี่อันหรือเปล่า
ไม่ใช่มือฉันอยู่อย่างนี้นี่ มือฉันอยู่
ไม่พี่ให้เขาเปิดหน้า
เอาไงจะเอาตำรวจหรือจะยอม
ให้เขาเปิดหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยพี่ ให้เขาเปิดหน้าพอ
ให้ให้เคลียร์มาก่อนว่าถ้าทำก็
บ้านกู
ไม่ถ่ายถ่ายรูปไว้ก่อนดีว่าเออถ้าไม่กลัวหนีก็ถ่ายรูป
ไม่เอาขอถ่ายรูปดีๆแล้วมาจับตูดทำไมวะ
ผมไม่ได้ทำนะครับ
แล้วใครจะทำวะ
แล้วมึงจะหนีทำไมมึงอยู่เฉยๆดิ
มอนก็ช่วยเขาจับดิเออ
บอมตัวเดียวพอคนเดียวพอตัวใหญ่อยู่แล้ว
อ่ะ
เนี่ยเห็นปะ
เออนี่มันไม่ใช่ละ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
ใจเย็นเฮ้ยเฮ้ย
อยากรู้อยากรู้
ถอดเลยถอดเลย
เดี๋ยวแจ้งตำรวจก็ได้
สัตว์เอ้ย
เปิดดิ
เปิดดิเปิดได้
มึงไม่ทำแบบนี้ไม่ถูกต้อง
เฮ้ยใจใจเจ็บเปล่า
เฮ้ย
เขาเจ็บเปล่าค่อยๆอย่าเพิ่งใจเย็น
โอ้
โอ้โหเป็นไงจับตูดไม่นุ่มนิ่มมากเลยอะครับโอ้ย
ไม่ได้แต่ตุ่นเหรอ
พี่จับ
โอ้ยเรียบร้อย
เห็นกล้องเปล่านี่
ไม่เห็น
นี่
แล้วก็นี่ไง นิวเดย์เปิดคลิป
ไม่อันนี้ไม่สงสัยเพราะว่านิวเดย์แบบว่าเปิดคลิปกับหนู
เดี๋ยวจะบอกก่อนโคตรร้อนเลยแม่งร้อนที่ไหน
เราเราต้องมาตั้งไว้แต่เมื่อไหร่อะ
พี่บอม
มีรถด้วยเหรอ
อ่ะเขามีรถ
นี่มีนี่มีนี่มีนี่ให้แนนด้วยจริงๆอ่ะ
อ่ะเขามีรางวัลปลอบใจให้นะ
แนนแนน
ออกแล้ว
ไม่มีที่ไหนนะ
ออกแล้ว
เสียของของปลอมของปลอมว่าไม่ได้
เอาน้องเลย
อุดปากทำไม
หายใจไม่ออก
อุดปากทำไม
เอาไปเอาไป
เสียง เสีย
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
ไปปักปักแมมมอสปิดคลิปหน่อยดิ
อะไรวะงงหมดแล้วเนี่ยใคร
ปลอม ไม่มีอะไร
ไม่มีแล้ว
ไม่มี
ที่ปวดหัวฝั่งไหนแน่วะเนี่ย
เอาไม่เร็วนี่แหละ
เอาไป
เฮ้ยนายจะมาทำอย่างนี้บ้านเราไม่ได้นะ
ดีนะดีนะเลยนี่เลยได้แล้วได้
เธอรู้แน่เลย
ไม่เพิ่งรู้เมื่อกี้นะ
ไม่รู้
อย่า
ไปโอ๋มันเลย
สัมภาษณ์หน่อยครับสัมภาษณ์หน่อยครับ
ร้อนแล้วเนี่ย
ขอบคุณ
สัมสัมภาษณ์สัมภาษณ์แมมมอสหน่อยค่ะ
เอาพูดได้สองเขารู้สึก เขารู้สึกเป็นไง
ไม่เอาไม่พูด
เฮ้ยทำไมแมมมอสเป็นคนแบบนี้อะครับ เอาจริงปะไม่ใช่ไม่ใช่แมมมอสที่โดนเขาโดนมาแล้วค่ะเขาโดนมาแล้ว
สงสัยเลยว่ายังไม่รู้ไม่รู้
เพิ่งฉีดหน้ามาระบมหมดเลยมุดอ่ะ
อุ้ย
เสียวเต้ยต่อยที่ไหนเนี้ย
เราเตรียมกันไว้แล้วไง
ดีนะเตรียมแล้ว
เตรียมด้วย
ผมรู้กัน
ก็เขาโดนแล้วไง
รู้งงงว่าเต้ร้อนร้อนร้อนจัดเลย
เออ
เออไอ้เนี่ยแล้ว แล้วไม่ใช่แฟนตัวเองแต่ว่าโคตรขึ้นอ่ะ
เอองงวะไอ้นี่ก็แบบอืมคนนี้
ก็มองไม่เห็นว่าเขาจับจริงก็ต้องดูเขาก่อนว่า
เขาเป็นคนใจเย็นมีเหตุผล
เป็นคนมีเหตุผล
ถ้าไปต่อยเขาเขาไม่ได้ทำทำไงล่ะ
แต่จริงๆผมก็ไม่กล้าทำอย่างนี้นะแต่อันนี้เตรียมกันไว้แล้วก็ถึงกล้าทำไง
เดี๋ยวไม่ดราม่านะเขาเตรียม
รู้กันรู้กัน
อย่าไปกดติดตาม ช่องอันอันอย่าไปกด
ครับผมว่าขอบคุณนิวเดย์
ขอบคุณนิวเดย์ด้วยนะคะ
ขอบคุณใหม่ครับผม
แล้วขอบคุณแมมมอสด้วยนะคะแมมมอสอย่าลืม
ทำไมครับผมโดนแกล้งนะทุกคน
เอ้าเออ
ใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์
แชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
อันไงจะใครล่ะนะครับ
บ๊ายบาย
เฮ้ยเอาไงวะเอาไงวะ